กรอบคัดเลือกเปิดบ้านถล่มไอบีเรียมาได้จากจอร์เจียนะครับ สามประตูต่อหนึ่งในลีกก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมฮะ โจทย์จัดมาค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับ ให้ผู้มาเยือนเหนือกว่า
สรุปผลฟุตบอลวันศุกร์ที่เราให้มาเมื่อวานนี้ใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สรุปผลคู่ที่หนึ่งครับ เอฟ ซี เค ที พี พบกับอินเตอร์ตูคูนะครับ ทางเราจัดให้ไปกับจ่าฝูงอินเตอร์ตูคูนะครับ โดนบวยติดคอไปนะครับ ทีมอย่าง เค ที พี ยันเสมอได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ สองประตูต่อสองนะครับ แบบนี้ใครที่ตามเรามาก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็หงายท้องกันไปครับ คู่นี้พลาดไปครับ สรุปผลคู่ที่สองครับ ที พี เอส ตูคูนะครับ พบกับซาลอนหรือซาป้านะครับ ทางเราให้ลุยไปกับ ที พี เอส ตูคูนะครับ ด้วยแรงบันดาลใจมากมายที่จะต้องไล่ล่าอันดับหนึ่งอย่างลาติกนะครับ ออกมา ที พี เอส ตูคูชนะไปได้ตามคาดครับ สามประตูต่อสอง ในเลโจทย์กั้นก็ไม่ผ่านนะครับ ตีโจทย์ไม่แตกครับ แต่สายสูงที่เราให้ติดไว้ใครที่แตะสายสูงตามเรามาก็คู่นี้หวานเจี๊ยบรับประทานกันไปนะครับ ยินดีด้วยฮะ สรุปผลคู่ที่สามครับ ชาบอกนะครับ พบกับโรเซนบอกนะครับ เป็นไปตามคาดว่าทางเราให้ไปกับชาบอกในช่องเสมอนะครับ จบออกมาเสมอ สองประตูต่อสองนะครับ ใครตามเรามา ชาบอกก็ยันอยู่ก็จริงครับ แต่ไม่ได้ไม่เสียฮะ ยกเจ้ากันไปนะครับ แต่สายสูงที่เราให้ติดไว้ก็ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ยินดีด้วยที่ใครตามสายสูงมาสำหรับคู่นี้นะครับ สรุปผลคู่สุดท้ายนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะฮะ นัดแรกของฤดูกาลครับ วีบอกครับ พบกับโคเปนเฮเกนครับ คู่นี้ทางเราให้ไปกับโคเปนเฮเกนนะครับ จบผลออกมาโคเปนเฮเกนชนะไปได้ สองประตูต่อสามนะครับ เก็บสามแต้มตามที่บอกไว้ไม่มีผิดครับ แต่ไม่แตะขอบฟ้านะครับ คู่นี้ยกเจ้ากันไปครับ ใครเป็นยังไงได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ยังมีให้สู้อีกต่อไปอีกหลายขุมนะครับ สักวันมันจะเป็นของเรา วันนี้อย่างคงสู้ๆกันต่อไปครับ
สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นผู้ที่ชื่นชอบในการชมฟุตบอลอันเป็นที่รักทุกท่านนะครับ มาพบกับเราเบียร์ไกเซอร์นำวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางเราขอฝากช่องทางดีๆนะครับ จบครบทุกลีกนะครับ มีตัวเด็ดตัวดีตัว วี ไอ พี มาแจกให้เป็นประจำนะครับ โดยพี่ๆชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยนะครับ มีกูรูผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้กับทุกท่านอยู่ในกลุ่มนะครับ หากท่านใดสนใจ ไลน์ แอดมาหาเราที่ แอท บี ดับเบิลยู อี อาร์ เค เอส นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แล้วพบกันในชมรมครับ สี่ คู่ตัวตึงประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม คัดจัดมาให้มีดังนี้นะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่ง คาพาพบกับลาติก หกโมงเย็นครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับ เค เอฟ ยู เอ็น ออสโล นะครับ พบกับบราน หนึ่งทุ่มครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สามครับ ออสเตอร์พบกับมอลโม สองทุ่มครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ ไวกิ้งพบกับโบโดกิม ห้าทุ่มครับวันเสาร์จะเหงาได้ไงนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยที่คู่แรกนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกเริ่มที่ลีกรองของประเทศฟินแลนด์ครับ กำลังเข้มข้นนะฮะ ระหว่างคาพาพบกับลาติกครับ คาพาละครับ ลงเล่นไป สิบห้า เกมนะฮะ มีอยู่ เก้า คะแนนนะครับ น้อยซะเหลือเกินฮะ อยู่อันดับรองบ๊วยในลีกครับ ส่วนลาติกครับ ขวัญใจมหาชนลงเล่นในลีกไป สิบห้า เกมเท่ากันครับ มี สามสิบหก คะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงของลีกนะฮะ Head to Head พบกันหนึ่งครั้งเป็นชัยชนะของลาติกไปครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับแค่ดูจากตารางคะแนนลีกก็คงพอจะรู้ชะตากรรมคร่าวๆของคาพาที่ต้องมาเจอกับลาติกที่ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากครับเพราะถึงแม้ลาติกจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่คะแนนยังไม่ห่างมากเท่าไหร่นักนะฮะพลาดขึ้นมาก็อาจจะเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปได้ทุกเมื่อครับเจ้านายตั้งโจทย์มาให้ที่ลาติกขี่คาพาไป หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า นะครับออกมาแบบนี้แรงจูงใจของลาติกมีมากพอจะข้ามผ่านไปได้ฮะนัดนี้ขอไปกับขวัญใจสายลุ้นสายเชียร์อย่างลาติกไม่ผิดหวังครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองฮะย้ายมาชมลีกนอร์เวย์กันนะครับระหว่างออสโลพบกับบรานนะครับเจ้าบ้านออสโลครับลงเล่นในลีกไปสิบสามเกมครับมีอยู่สิบห้าคะแนนนะฮะอยู่อันดับที่สิบเอ็ดส่วนผู้มาเยือนอย่างบรานครับลงเล่นไปสิบห้าเกมครับอยู่อันดับสองมีสามสิบคะแนนนะฮะ ห้าครั้งพบกันหลังสุดครับออสโลชนะไปได้หนึ่งครั้งครับบรานชนะไปได้สามเกมครับและผลเสมอกันอีกหนึ่งหนนะครับทัศนวิเคราะห์คู่นี้ฮะมองเจ้าบ้านว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยมีความแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับในบ้านหกแมตช์เก็บได้แค่เจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยนะฮะแม้ว่าพักหลังครับฟอร์มจะโดดเด่นขึ้นมาฮะห้านัดในลีกไม่แพ้เลยครับเก็บได้ถึงสิบเอ็ดคะแนนนะครับช่วงหลังนี่เก่งจริงๆนะครับสำหรับออสโลแต่คงต้องลำบากแน่ครับเพราะนัดนี้ครับผู้มาเยือนเพิ่งจะโชว์ฟอร์มดุครับเอาชนะจ่าฝูงอย่างไวกิ้งไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ กำลังใจมาดีเลยนะครับแถมห้าเกมหลังสุดฮะหลุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับโจทย์เจ้าคุณพี่กั้นมาที่บรานครับเหนือกว่าเจ้าบ้านออสโลนิดหน่อยในเวท ปะปาสั่งตัวนะครับจัดมาแบบนี้ขอไปกับผู้มาเยือนอย่างบานจะเก็บสามแต้มเพื่อไล่ล่าจ่าฝูงต่อไปนะครับจัดไปกับบานนะครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลกันต่อในคู่ที่สองครับมาชมออลเวสคานของสวีเดนกันบ้างนะครับเจ้าบ้านออสเตอร์พบกับ ผู้มาเยือนอย่างมอโมครับ ออสเตอร์เจ้าถิ่นครับลงเล่นในลีกไปสิบห้าเกมครับมีสิบสองคะแนนฮะอยู่รองบ๊วยอันดับที่สิบห้านะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมอโมลงเล่นไปสิบหกนัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนฮะอยู่อันดับที่ห้าของตารางลีกครับ Head to Head ครับห้าครั้งพบกันหลังสุดเป็นออสเตอร์ชนะไปได้หนึ่งครั้งครับและมัลโมชนะได้สองครั้งและผลเสมออีกสองหนครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับออสเตอร์ฤดูกาลนี้ฮะเล่นในทีมตนเองไปเจ็ดเกมนะครับเก็บได้แค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะฮะส่วนมอโม่ครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาครับ ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเปิดบ้านถล่มไอบีเรียมาได้จากจอร์เจียนะครับสามประตูต่อหนึ่งในลีกก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมฮะโจทย์จัดมาค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับ ให้ผู้มาเยือนเหนือกว่าในเวท หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า ครับน่ากังวลเพราะมอโม่นอกบ้านชนะได้แค่สองเกมเองนะฮะแต่ถึงเวลานี้เจ้าบ้านเองครับก็เป๋ฮะแพ้มาสองนัดติดครับในขณะที่มัลโม่ครับเล่นรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีก เล่นได้อย่างน่าประทับใจนะครับน่าต่อยอดความมั่นใจนี้ในนัดนี้ได้ครับจัดไปกับผู้มาเยือนอย่างมัลโม่ครับ ปิดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกประจำวันนี้ระหว่างจ่าฝูงไวกิ้งฮะพบกับโบโดกิมครับขวัญใจนักสู้สายลุ้นนะครับเป็นลีกสูงสุดของประเทศนอร์เวย์ฮะจ่าฝูงไวกิ้งครับลงสนามไป สิบหก เกมครับมี สามสิบหก คะแนนนะฮะส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโดกริมนะครับลงสนามไป สิบสาม เกมมี ยี่สิบหก คะแนนนะครับ Head to Head ห้า นัดล่าสุดพบกันแบ่งกันชนะคนละสองครั้งและแบ่งกันแพ้ไปอีกคนละสองแมตช์ครับและผลเสมอกันอีกหนึ่งหนครับทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับเจ้าบ้านไวกิ้งแปดเกมฮะในบ้านฤดูกาลนี้แข็งแกร่งเหลือเกินครับเก็บไปถึง ยี่สิบ แต้มนะฮะกดคู่แข่งไป ยี่สิบสอง ประตูและเสียไปแค่แปดตุงเท่านั้นนะครับ นั่นยังไม่แพ้ใครในถิ่นตัวเองเลยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับไวกิ้งนะครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างโบโดกริมครับฟอร์มดีชนะมาสองเกมติดนะครับเริ่มที่จะติดเครื่องได้บ้างแล้วนะฮะสำหรับโบโดกริมโจทย์เจ้าพระคุณลุนช่องครับจัดมาให้ผู้มาเยือนอย่างโบโดกริมดีกว่านิดหน่อยครับในช่องปะป่าสั่งตัวนะครับ แม้ว่าในเกมที่แล้วฮะไวกิ้งจะพลาดท่าแพ้อันดับสองอย่างบลานมาสามประตูต่อหนึ่งครับแต่นั่นคือเกมนอกบ้านนะครับในบ้านยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมใดเลยนะครับส่วนคิมเองครับนอกถิ่นเกมเยือนเก็บแต้มแต่ละแต้มก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ฮะขอจัดไปกับไวกิ้งครับเจ้าบ้านจ่าฝูงเก่งในบ้านครับไม่น่าแพ้ฮะสำหรับนัดนี้ ทบทวนสี่ตัวตึงที่จัดไปให้ใครทางไหนยังไงกันบ้างนะครับ คู่ที่หนึ่งฮะขอไปกับขวัญใจสายลุ้นอย่างลาติกไม่ผิดหวังในช่อง หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า จัดไปครับคู่ที่สองครับไปกับผู้มาเยือนอย่างบลานครับกำลังใจดีกว่าจัดไปในช่องปาปาสักตัวครับ คู่ที่สามครับต่อยอดกับความมั่นใจต่อเนื่องไปกับเมาโม่ครับเมาโม่โก้จริงๆในเวท หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สี่ครับอยู่กับไวกิ้งเจ้าบ้านจ่าฝูงเก่งในบ้านครับนาตานโบโดกิมไหวนะครับในช่องรองปอปาสองตัวจัดไปครับจบไปกับสี่ตัวตึงวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับคืนนี้ขอให้ได้ดังหวังกันทุกท่านนะครับรวมไปถึงช่องทางดีๆมีที่ปรึกษาให้อย่างชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยเขาคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับทางเข้าชมรมก็ไม่ยากครับแค่ ไลน์ แอดมาหาเราที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส บี แอท นำหน้าด้วยนะครับหรือในเมนที่เราปักหมุดไว้ให้ก็ได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตดีๆจากพวกเราในทุกๆวันด้วยนะครับขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีดูบอลให้สนุกแล้วพบกันใหม่ครับ